You really gonna do this now?
There are men laying down their lives. I got no right to do any less than them.
I can offer you a chance.
Our goal is to create a new breed of super soldier. When you brought a 90-pound asthmatic onto my army base, I let it slide.
กัปตันอเมริกา คือหนึ่งในตัวละครที่ถูกยกย่องและคุ้นเคยกันมากที่สุด เขาคือสัญลักษณ์ของการเสียสละ ความยุติธรรม และการต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้อง แต่กัปตันอเมริกาไม่ได้เป็นเพียงแค่ฮีโร่ในชุดเกราะเท่านั้น เขาคือภาพสะท้อนของความมุ่งมั่น และการไม่ยอมแพ้ในช่วงเวลาที่โลกเผชิญกับความท้าทายมากมาย
Qualities beyond the physical.
You win wars with guts.
Grenade! Everybody down! Is this a test?
He's still skinny.
Whatever happens, stay
สตีฟ โรเจอร์ เด็กชายตัวเล็กที่เติบโตขึ้นมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ด้วยความที่มีฐานะยากจนและร่างกายที่อ่อนแอ ทำให้เขาต้องต่อสู้ชีวิตอย่างยากลำบาก และเมื่อสงครามโลกขยายขอบเขตมาถึงอเมริกา ทำให้เขาต้องสมัครเข้าเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติ แต่เนื่องด้วยสภาพร่างกายที่อ่อนแอ เขาจึงถูกปฏิเสธจากกองทัพ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของโรเจอร์ ทำให้นายพลเชสเตอร์ชวนโรเจอร์เข้ามาร่วมโครงการลับที่ทดลองเกี่ยวกับสุดยอดทหารด้วย Super Soldier Serum ทำให้โรเจอร์กลายเป็นสุดยอดทหารที่มีใจรักชาติเต็มเปี่ยม และถูกส่งไปร่วมรบที่ยุโรป
I'm gonna ask you again. Where am I?
Captain Rogers.
Who are you?
Captain Rogers, wait! All agents, code 13. I repeat, all agents, code 13.
และในระหว่างรบ โรเจอร์ได้รับบัคกี้ บาร์นส์เข้ามาเป็นคู่หูระหว่างรบ จนท้ายที่สุด บัคกี้หายสาบสูญ ส่วนตัวโรเจอร์ตกลงในมหาสมุทรอาร์กติก ทำให้ร่างกายของเขาถูกแช่แข็ง ก่อนที่จะถูกค้นพบโดยเหล่าอเวนเจอร์ และหลังจากนั้นโรเจอร์ก็ได้เข้าร่วมกลุ่มอเวนเจอร์ในเวลาต่อมา
Look, I'm sorry about that little show back there, but we thought it best to break it to you slowly.
ผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมเพื่อเพิ่มความแข็งแรง ความทนทาน และความเร็วของร่างกายเนี่ย ยังไม่สามารถทำได้จริงในโลกปัจจุบันครับ ถึงแม้ในปัจจุบันเทคโนโลยีจะมีความก้าวหน้า แต่การสร้างมนุษย์ให้แบบว่าเหนือกว่าผู้อื่นและมีพลังพิเศษเนี่ย ยังไม่สามารถทำได้จริงในทางปฏิบัติครับ
You gonna be okay?
เพราะมีเรื่องของความเสี่ยงในที่จะเกิดกับผู้ที่ทำทดลองในระยะยาวได้ครับ